ทักทายสบายดีและ เอฟ ซี ทุกท่านเพราะว่ามื้อนี้เฮาจะได้เดินทางออกไปหาอยู่หากินก็ทุกคนเลยก็จะได้กินหยังและลมหนาวก็ดอกดอนี่ แต่เฮาเคยไปเฮาสิเดินทางไปก็ คือหนทางเฮาเดินทางไปหาอยู่หากินครับ เฮาก็เลาะไปตามมื้อนี้นะทุกคนเลย บางทีก็พบนกพบหนูพบหยัง แนวอยู่แนวกินบางทีก็พบอยู่เลย เอาไปกัน บางทีก็บ่พบ พอมื้อนี้เราลมหนาว สิพอหยัง คือเอาหาอยู่หากินกันยากได้ตามแคมบ้านแคมเมืองนะ เพราะมาหลายคนหากินได้ใช่ คือเราเดินทางหาอยู่หากินขันบ่ลมบ่ยัง เคยพบหายอยู่แล้วหากินกัน นี่สิลมเลยหรอจะไปทางพิยาเลย ฟังเตือนบนนี้เนื้อจ้ะ แต่เสียงนกฮ้องแห้งไก่และบริยินเนี่ยมันลมขนาดนี้แหละ แต่บ่เห็นตูมัน แต่งูสิงก็เอาไปเคยพบเลยแต่ก่อนนี่ เอาไปถ้าเดี๋ยวนี้ระบบพบเลย มันมืดก็บริการ ไปทางใดแต่ก่อนจะเคยพบมันนอนเพย ไม้แบบมันเป็นอุ้มเป็นเปิดแบบนี้มันเคยนอนงูสีงเลย เอาช่องหาก็บ่เห็น คือคนทางเอาเดินทางไปหาอยู่หากินกะบ่ครบบ่หออย่างอยู่ ให้สิบ่มาแนวกินมื้อนี้ มันก็ลุ่มแห้งกูๆอยู่ลุ่มนะ เลยหาอย่างก็บ่พอเลย คือทางเราเดินทางมากินกับบ่อย่างเลยทุกคนเลย หากินบ่มาถึงบ่มีแนว กินเริ่มแรงนี่สิกินหยัง หาอยู่หากินก็บ่มาเลยบ่พบหยัง แต่พบหรือบ่พบก็เฮายังบ่ทันได้มือเฮายังเดินทางไปต่ออยู่บางที่ เฮาสิพอตนาก็มีได้ ไปเดินทางไปเรื่อยๆได้ คือเฮาเดินทางพาอยู่หากินกับกบบ่เฮาจะไปทางใดเนาะจะได้ แนวอยู่ในกินนี่จะเลาะไปทางใดก่อ จะไปหาหยังก็ยังบ่เห็นอยู่ เลาะเลาะมาเมื่อยไปเมื่อทั้งหมดเลยเมื่อกี้บ่พบบ่ขอหยัง ตอนนี้ก็หนทางเขาเดินทางหาอยู่หากินยังบ่ขอยังอยู่ เขาสิเลาะพยายามเบิ่งด่างเขาก็ ด่างก็บ่ได้ยามมันหึงจะได้ มาเดินทางมาจบด่างฮอดด่าง ลักด่างเอา โอ้พี่ช่างก็นกหรือถือนกหรือผู้ เขาน้อยตายเลย ถือด่าง เอาไปมายามหึงเลย ตัวสีหนาวลงไปจาก โอ้นกถือด่างเนาะจะเอานกถือด่างก่อน คือหลังจากเขาอยากด่างเอาเอานกเออด่างเอาก็ได้แล้วทุกคนเอง เอาจะเดินทางไปก่อน คือเราปิดนกปิดเปิดได้เราจะเดินทางเลาะไปต่ออีกบางทีว่ามีแนวพบแนวพอ เอาได้นกเขาน้อยตัวนึงแหละถือด่าง มื้อนี้ ลมก็สิเช้าได้ลมก็บ่แห้งปานใดเพราะว่า มันก็จะแดดแหละทุกคนเลย แดดหาอยู่หากินนี่สบายเลย แต่มันลมหนาวคือวงยานี่โอ้ยหากินกันยาก บัดนี้จากเฮาหาอยู่หากินก็บ่พบบ่พอยังเฮาจะเดินทางอ้อย มื้อหาเถียงนาก็ ง่ายก็คือว่านกเขา ที่ด่างเขานั่นแหละ นะตอนนี้หลังจากเราเดินทางมาจากหาอยู่หากินฮอดเถียงนะทุกคนเลย คือไม่ทานไปกระลก ขนนกเฮาพยายามด่างได้นก เขามาให้ง่าย เพิ่นกำลังลกขนอยู่ ฝึกฝึกลกขนแล้วฝึกมาจี้ทุกคนนะจี้ให้ขนร้อนจะขึ้นไปหาผักจะอยู่กินอยู่ถึง อ่ะคือไม่ทานไปจี้แล้วนกเอาจีพักเข้าไป พักหายยืดกินก่อน เอาปลาอยู่หากินก็ได้กินย้อนด่างทุกคนเลย ถ้าบ่ได้บ่ใช่ด่างจะจะได้กินอย่างไรนี่ เอาพยายามด่างเพราะได้นก หาอยู่หากินตามแค่บ้านแค่มือมันอึดแล้วทุกคนเลย หากินก็ยากเลย แล้วเรียบร้อยแล้วพักกัน คือเอาพักนกแล้วไม่ทัน ผ่านช่อยโบบใส่แกงโบบใส่นกมันนี่ โบบผู้ได้กิน เอาไปเบิ่งหม้อแกงก่อน หม้อแกงนกเทวโบกไม่ทานเป็นขางโอ้พดเลยทุกคนเลย หมอจะได้กินข้าวแล้วก็แกงนกชุกไว้อยู่ได้ แต่ไผ่ก็ลุกอยู่ โอ้ยให้ปรุงขึ้นมากินข้าวก่อน เอาไม้ช้อนจะหมอนเลย แกงก็ชุกเรียบร้อยแล้วบัดนี้เราจะให้กินข้าวกินน้ำก่อน มามาทุกคนมากินข้าวง่ายเหมือนกันแกงนกเลย นกที่ด่างใช่ไหมโบบ ฮ้อน ไก่คือไรกินเพียง อ่ะบัดนี้เจ้าว่าเฮากินข้าวกินน้ำยาไว้ได้ปิดคลิปนี้ไว้ขอขอบมุกขอบใจผู้ติดตามรับชมคลิปหน้าพบกันใหม่